สวัสดีครับ วันนี้เรามีโอกาสเดินทางไปยังโรงแรม La mai Hotel Chang mai เพื่อไปรับบริจาคผ้าห่มต้านภัยหนาวกันนะครับ เมื่อไปถึงโรงแรมก็มีตัวแทนจากโรงแรมมารอต้อนรับอย่างอบอุ่นมากเลยครับ เนื่องจากคณะผู้บริหารของทางโรงแรม มีความห่วงใยพี่น้องประชาชนอำเภออมก๋อย จึงได้จัดหาผ้าห่มต้านภัยหนาวให้กับเด็กหอพักและกลุ่มเปราะบาง และผมว่าที่ร้อยตรีธีรพงศ์สุขสันต์นิรันดร์เป็นตัวแทนรับมอบในครั้งนี้ เพื่อนำกลับไปแจกจ่ายให้กับเด็กหอและกลุ่มเปราะบางตามวัตถุประสงค์ เมื่อกลับมาถึง เราก็ทำการแจกจ่ายให้กับกลุ่มเด็กหอและกลุ่มเปราะบางกันเลยครับ เด็กๆมีความสุขมากที่ได้รับความเมตตาจากผู้ใหญ่ในครั้งนี้
สวัสดีครับกับผมในนามตัวแทนของเด็ก มูลที่ช่วยไทย ตลอดจนหอพักพระคุณอมก๋อย อยากจะขอบคุณทีมงานนะครับ ลานาเชียงใหม่ ที่ให้ผ้าห่มแก่พวกเรานะเมื่อเราได้ผ้าห่มนี้ เราเชื่อว่านะจะ ให้ความอบอุ่นแก่พวกเราทั้งกายและใจนะครับ และที่เหลือเราก็จะแจกกับผู้ยากไร้ห่มที่เหลือให้กับพี่น้องเพื่อที่เป็นพรให้กับผู้อื่นต่อนะครับ และสำคัญที่สุดคืออยากจะขอบคุณน้องพีนะครับที่ประสานงานให้กับพวกเราตลอดเวลา และให้ความช่วยเหลือทางด้านอาหาร ตลอดเครื่องนุ่งห่มและก็มุ้งนะครับที่ผ่านมานี่ก็อยากจะขอบคุณเป็นอย่างมาก และขอให้พระเจ้าที่จะอวยพรแก่ที่มีส่วนถวายทุกคนนะครับ พระเจ้าสัญญาจะอวยพรให้เกิดผล 30 เท่า 60 เท่า 100 เท่า เราก็อยากจะขอบคุณในนามของมูลที่ขอบคุณมากครับ
ผ้าห่มที่ท่านมอบให้ในครั้งนี้ จะเป็นประโยชน์แก่เด็กๆ และกลุ่มเปราะบางเป็นอย่างมาก และผมในนามตัวแทนของเด็กๆ และกลุ่มเปราะบาง ขอขอบคุณคณะผู้บริหารโรงแรม La mai Hotel Chang mai ที่มอบความอบอุ่นให้กับเด็กหอพักและกลุ่มเปราะบางในครั้งนี้ ขอให้ท่านประสบความสำเร็จ เจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน ขอพระเจ้าอวยพรครับ